คุณแม่มีอาการของโรคเอ่อไทรอยด์นี่มานานหรือยังคะ
ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
อาการตอนแรกๆเลยที่คุณแม่ยังไม่รู้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็อาการมันแบบ
เอ่อ
กลืนน้ำลายเจ็บๆ ไปตรวจที่คลินิกค่ะไปตรวจดูว่าเขาว่าไม่เป็นไทรอยด์หมดไปพันกว่าบาทเขาว่าไม่เป็นไรสักอย่าง
เออ
ต้องไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วก็เขาก็ไม่ตรวจให้เขาก็เอายาไทรอยด์ให้ทานเขาว่าอืมไม่ไม่เป็นก็ไม่เป็นไปตรวจมาแล้วนี่แล้วเขาก็เอายาไทรอยด์ให้กินหนึ่งแผง ก็หงุดหงิดเหมือนกันนะเอ้ยกูจะเอาตังค์ที่ไหนไปผ่าดีเนาะ ก็เขาให้กินแล้วก็กิน
จ้ะ
กินแล้วมันก็ ก็อยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็เลยมาเจอตัวนี้ค่ะ
คุณแม่มาเจอตัวบาลานซ์ยูคอร์ได้ยังไงจ๊ะ
ก็เห็นในโทรศัพท์อะค่ะใน ยูทูบ ในโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะเห็นโฆษณาดีเออลองดีกว่า
ค่ะ ทานไปกี่กระปุกคะในในเรื่องการกลืนน้ำลายของคุณแม่ที่มันดีขึ้นนะคะ
ทานชุดแรกมันก็เออดีขึ้นเนาะ
ก็ไปอาการคุณ
ก็ถ้าทานแล้วก็มันก็กลืนน้ำลายง่ายอยู่
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านของลูกค้าแล้วนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะมีอาการของโรคไทรอยด์ค่ะนะคะซึ่งลูกค้านะคะมีก้อนที่คอด้วยเดี๋ยวเราไปฟังจากปากลูกค้าเลยนะคะว่าอาการเป็นมายังไงและทานตัวบาลานซ์ยูคอร์นะคะไปกี่กระปุกนะคะอาการถึงเริ่มดีขึ้นค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะให้แนะนำตัวนะคะกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่หน่อยค่ะคุณแม่ค่ะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่และตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ค่ะ
อ๋อชื่อจริงๆค่ะอนงค่ะอนงแซ่เจ้าอายุห้าสิบแปดปีเคยเป็นไทรอยด์เนี่ยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
พ่อคนเฒ่าคนแก่เนี่ยค่ะไม่ได้ไปไหน
ค่ะ ค่ะคุณแม่มีอาการของโรคเอ่อไทรอยด์นี่มานานหรือยังคะ
ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
ประมาณปีกว่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะแม่
ค่ะแต่ก้อนก้อนเนื้อเพิ่งออกมาได้ไม่ไม่ถึงปี
อ๋อแต่ว่าเอ่อ
มันก็ อาการมันแบบ กลืนน้ำลายเจ็บๆ
ช่วงแรกเราย้อนกลับไปก่อนคุณแม่มันอาการตอนแรกๆเลยที่คุณแม่ยังไม่รู้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็ไม่มีอะไรมันแค่กลืนน้ำลายลำบากอย่างเดียวค่ะไม่มีอ่อนเพลียไม่มีอะไรสักอย่าง
นะคะ เหงื่อไหลไหมแม่
เหงื่ออะไร
เหงื่อไหลเยอะเลยใช่ไหม
ทำงานนะไปไปสวนก็เหงื่อเต็มตัวอย่างนี้
อ๋อคุณแม่มีการทำสวนด้วย
ค่ะ
แล้วคุณแม่มีการไปพบแพทย์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไปตรวจที่คลินิกค่ะไปตรวจดูว่าเขาว่าไม่เป็นไทรอยด์เดี๋ยวให้ไปโรงพยาบาล ให้ไปตรวจว่ามันเป็นก้อนเป็นอะไรตุ่มไขมันไหม
อือฮึ
ก้อนไขมันไหม
ค่ะ
แล้วตอนนี้แม่ไปแล้วเขาก็ไม่ตรวจให้ เขาว่าอืมไม่ไม่เป็นก็ไม่เป็นไปตรวจมาแล้วนี่แล้วเขาก็เอายาไทรอยด์ให้กินหนึ่งแผง
บอกว่าไม่เป็นแต่เอายาไทรอยด์ให้กิน
เออ ค่ะ
เอ๊ะ
แต่ลูกมันไม่มีเอ๊ะเป็นอะไรวะกลืนน้ำลายลำบากเนาะแล้วมันปีนี้มันมาเห็นก้อนโอ้ตายไทรอยด์หรือเปล่าไอ้เนาะแล้วน่ะไปตรวจที่คลินิก
อืม จ้ะ
หมดไปพันเอ็ดเขาไม่เป็นอะไรสักตรวจไทรอยด์ตรวจไตลำไตหมดไปพันกว่าบาทเขาไม่เป็นอะไรสักอย่าง
อืม
ต้องไปโรงพยาบาลเออไปโรงพยาบาลแล้วมันก็ไม่มีอะไรอีกไม่ตรวจอีกก็เขาให้กินแล้วก็กินกินแล้วมันก็
จ้ะ
ก็อยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็เลยมาเจอตัวนี้ค่ะ
อ่าฮะ
สั่งตัวนี้มาทาน
แล้วก่อนหน้านี้แม่ก็มีการทานตัวอื่นอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมจ๊ะ
ทาน ยี่ห้อหนึ่งนะคะอันนั้นก็มันก็ไม่ดีหมดไปหลายพันอยู่
อ๋อมีการทานตัวอื่นมาก่อนแล้วคุณแม่บอกว่ามันเริ่มมามันเริ่มเกิดขึ้นคือเราคลำคลำดูใช่ไหมแม่
ค่ะ ค่ะ
นะมีตุ่มมันลำบากต่อการใช้ชีวิตเรายังไงไหมจ๊ะแม่
มันก็ไม่ลำบากนะแต่เราก็มันมันน่าเกลียดอะเนาะมันออกมาใหญ่มันก็น่าเกลียดก็อยากให้มันหายอย่างเนี้ยค่ะ
อืม อืมสภาพจิตใจเราเป็นไงแม่ตอนที่มันขึ้นมา
ก็หงุดหงิดเหมือนกันนะเอ้ยกูจะเอาตังค์ที่ไหนไปผ่าดีเนาะ
<laughs> เออคือเราไม่อยากผ่าใช่ไหมแม่เออกลัวมันจะใหญ่ขึ้นกว่านี้ไหม
<laughs> ค่ะ อ่าเดี๋ยวกลัวมันจะใหญ่ขึ้นมันก็น่าเกลียดอะเนาะ
อ่าฮะ อืมเราเรารู้แล้วไหมว่าตอนนั้นว่าเออมันคือไทรอยด์แหละอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้เขาบอกไปไปตรวจดูไปตรวจดูเดี๋ยวก็ไปไปตรวจที่คลินิกหมดไปพันกว่าบาทเขาบอกไม่เป็นไรสักอย่างไทรอยด์ไม่เป็น
อืม เออ
ต้องไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วก็เขาก็ไม่ตรวจให้เขาก็เอายาไทรอยด์ให้ทานตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่รู้
คุณแม่มาเจอตัวบาลานซ์ยูคอได้ยังไงจ๊ะ
<laughs> ก็เห็นในโทรศัพท์อะค่ะ
อ๋อนะคะ
อ่า ดูใน ยูทูบ ในโทรศัพท์อย่างนี้ค่ะเห็นโฆษณาดีเออลองดีกว่าแล้วก็ลองดู
ค่ะ คือดูรีวิวคนที่เขามีอาการคล้ายๆคุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อ่าก็เลยถ้า
เพราะว่าเออมันน่าจะหายอย่างเนี้ย
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะพอคุณแม่คุณแม่ทานเข้าไปอาการเป็นยังไง
ก็ถ้าทานแล้วก็มันก็กลืนน้ำลายง่ายอยู่
คือประเด็นหลักๆคุณแม่เลยคือการการกลืนน้ำลายที่มันมันติดขัด
ค่ะ หายใจไม่ค่อยออกเลยเนี่ยค่ะ
ทานไปกี่กระปุกคะในในเรื่องการกลืนน้ำลายของคุณแม่ที่มันดีขึ้นนะคะ
ทานชุดแรกมันก็เออดีขึ้นนะ
คุณแม่สั่งมาครั้งแรกนี่กี่กระปุกคะ
สามกระปุกค่ะ
อ๋อโปรโมชั่นมัน
ค่ะกลืนน้ำลายมันดีขึ้น แล้วก็ซื้อมาอีกชุดหนึ่ง
นะคะ
เป็นสองชุดอะค่ะ
ค่ะ
แต่กลืนน้ำลายก็ดีหน่อยมันไม่หายใจไม่ฝืดแล้ว
อยากทราบว่าทำไมคุณแม่ถึงเปิดใจให้พวกอาหารเสริมเพราะว่า สมัยนี้เนาะเขาบอกว่าอาหารเสริมเนี่ยมันมันไม่ดีมันหลอกลวงอะไรเงี้ย ทำไมคุณแม่ถึงเปิดใจให้อาหารเสริม
ก็ไม่รู้ว่าเขาเขาทานแล้วก็ทานเอาให้เขาตายเราก็ตายไปอย่างนั้นแหละ <laughs> เขาลองแล้วก็ลองแบบนั้นอะแต่ก็ไม่อยากผ่าเนาะ
เออ อืมคือมันถึงทางสุดท้ายแล้วเราไม่อยากผ่า
อ่า
เรื่องราคาคุณแม่คิดว่าแพงไหม
สำหรับคนจนมันก็แพงอยู่นะแบบเราทำไร่ทำนาเนี่ยมันก็แพงอยู่สองสามพันอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ก็เราไม่อยากผ่าเนี่ยคะเออถ้าผ่าแล้วมันก็ต้องเสี่ยงหลายอย่างเนาะถ้าผ่ามันก็เสี่ยงตังอีก
อืม
เออเสียเวลาอีก
อืม
มันก็ลำบากแล้วก็เออแต่ว่าคิดว่าเออจะลองตัวนี้
ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาดูคลิปนี้อยู่แล้วเขามีลักษณะอาการเหมือนคุณแม่เลยนะคะกลืนน้ำลายขัดแล้วก็แต่ไม่อยากผ่าแล้วก็ยังหาสาเหตุไม่ได้โรงพยาบาลก็บอกไม่เป็นอะไรอยากให้คุณแม่ช่วยแนะนำให้คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะให้มาทานตัวบาลานซ์ยูคอ
ถ้าใครเป็นเหมือนแม่เนี่ยนะคะแล้วก็ให้เปิดใจมาทานอะไรยูคอนี่นะคะ
ค่ะ
จะดีขึ้น และแม่ก็จะคิดว่าจะทานต่อไป
อืม อ่าเพราะว่าคุณแม่นะคะก็ได้พิสูจน์มาแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้สุขภาพร่างกายคุณแม่แข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็มีแรงที่จะทำงานต่อไปได้นะคะเต็มสิบคะแนนคุณแม่ให้บาลานซ์ยูคอกี่คะแนนดีคะ
สิบคะแนนนะคะ
อ่า ขอบคุณมากเลยค่ะก็ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ
อา
ที่ให้บาลานซ์ยูคอร์ได้ดูแลสุขภาพ
ค่ะ
วันนี้ชิวก็เลยนะคะ
ค่ะ
เอาบาลานซ์ยูคอร์นะคะมามอบให้คุณแม่นะคะ ได้ดูแลสุขภาพต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ใครนะคะที่มีปัญหานะคะคล้ายๆเดียวกันนะคะ แต่ว่ายังหาทางออกไม่เจอนะคะ ก็สามารถนะคะ ติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะบาลานซ์ยูคอร์นะคะ พร้อมที่จะดูแลสุขภาพคุณนะคะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ได้ที่ Balance Brand ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
<chuckles>